โอ้โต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 สักผ้าสักแพร่ซ้ำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องเพิ่น
โอ้เพิ่นลงไปเอาอยู่ลุมพุ่น
ลุ่มมันก็คือกัน
มันไหลมา
เออ
แต่ได้
เสร็จเปียกไปแล้ว
นี่ ลงไปเลิกแท้ระวังดิ
ลงมายังพี่ลึกแท้
เออตักอยู่นี่กันเนาะ
นี่น้ำแห้ง
เปิดบ้านแล้วเนาะลงมานี่เนาะ เออ
มันสั้นอะไรพี่น้อง
สั้นนี้ได้พี่น้องโอ้ โอ้
เห็นบ่
ฮึบ โอ้ย
เตะเราจุได้
อืม
เลย
อืม
อาบน้ำอาบในเมื่อกินเมื่อใส่ เคยผ่านมาหมดแล้วพี่น้องว่าสั่นก็ได้
อืม อืม
ไปพันอ้อเอา
อะไรเนาะ
สิพาไปเบิ่ง
พาไปเบิ่งมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมไปเบิ่งยังน่ะ
อืม
ตักน้ำ
เบิ่งตักน้ำ
ไปเบิ่ง แหล่งน้ำที่ว่าเพิ่นเอามากิน
อ
เนาะ แล้วก็
ื ม
ทั้งกินทั้งอาบอยู่หั่นซักเครื่องซักผ้าอยู่หั่นเนาะ
อ่า
อ่า
โอ
ฟังแล้วก็
้
อยากเห็นนะพี่น้องไอ้ทางพวกเฮาก็ได้
อืมวิธี
แล้วก็อีกอย่างหนึงนี่เพิ่นอยากฮู้ว่ามุง เพื่อนเจ้านี่ไปหามุง อาบน้ำอาบท่านี่ไกลส่ำใดว่าซั่น
ไก่
เดี๋ยวสิตั้งคลิปอยู่นี่แล้วพากันย่างเนาะ
โดย
เลาะบ้านไปเพื่อนอะไรพี่น้อง
ลองเบิ่ง เนาะเพื่อได้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเลยเนาะ
ไป แม่นบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องไงเนาะบ่ได้ตัดเด้อคลิปนี้
เออ โดย อืม
มีแต่ปล่อยให้ไปยาวๆเลยพี่น้อง
เปาะ
ไปไปนำกันน้องไป
อืม
อืมสบายดีน้องไส้พี่น้องเลย
สบายดีสบายดีน้องไส้ อ่าไปทางไหนนี่ครูบ่
เออ ไปเนาะล็อกเด้อประตูประต่างแล้วล่าง
ไปเดินเดิน โดยโดย
ไปลุยเบิ่งก่อนพี่น้องมื้อนี้
เอาเอาไว้น้ำตี
เนาะ
นี่ม่วงเลย
เออ อ๋อฝ่าฝนโซนท่ากับเรื่อง ตามมากเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่ายามใดที่น้องหัวจะไปตักน้ำ ตาเซเนาะ ตาตาเล่พี่น้องเลยเนาะน้ำตาเล่ ภาษาของ น้องหัวเพิ่นเนาะทางนี้ น้ำเซนี่แม่นเพิ่นฮ้องว่าน้ำ ตาเล่พี่น้องเลยเนาะ ห่วยอยากคล้ายๆคือทะเลเลยเนาะเสียงอ่าทำนองเพิ่นเว้ากับพี่น้องเลยเนาะเออ เอาพี่น้องเลยเนาะพบพอกันอีกคือเก่าเนาะกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยก่อนอื่น กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ทางบ่าวบุญพร้อมด้วยทางอาจารย์ลาวทางลุงจันทร์สินำพา พี่พาน้องไปเบิ่งวิถีชีวิตเนาะหมู่บ้านแห่งนี้เนาะว่า โดยเฉพาะทางครอบครัวน้องหัวเพิ่นใช้ชีวิต การเป็นอยู่แบบใดเนาะกินน้ำกินในอาบน้ำในอยู่ไส ระยะทางไกลส่ำใดเดี๋ยวไปหับไปชมกันเลยนะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเลยชม อ่าบ้าน น้องหัวนำกันเนาะ อ่าโธ่ อ่า ผู้คนนำหน้าไปก่อนละพี่น้องสะพาย อ่ากระตุกเป็นกระตุกน้ำมันเนาะ อ่าที่ว่าเป็นน้ำมันเครื่อง รถใหญ่แล้วก็เราเอามาล้าง แล้วก็ไปตักไปหิวเอาน้ำ พี่น้องเลย อ่าเดี๋ยวเราชมบรรยากาศอยู่บ้านนำกันเลยเนาะอันนี้แม่นเฮือนของ บ่าวกิโต่ยกับบ่าวพรไซ จากเพิ่นไปทางใดแหละเนาะมิดสมัยสิมีอยู่บ่อยู่เฮือนบ่อยู่ซ่านซ้ำ สงสัยไปหาอยู่หากินเพื่อปากเพื่อท้องแล้วบ่พี่น้องเลย อ่า ไปไปหมู่บ้านแห่งนี้พี่น้องเอ้ยสังเกตแต่หลังคาเฮือนจะมี คอกแบ้และคอกงัว เนาะถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ รู้จักเลี้ยง สัตว์เลี้ยงสัตว์สาวาสิ่งเนาะอ๋อเสียงฟ้าก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยคำรามมาแล้ว อ่า อ่าจะเห็นแถวหมู่บ้านเพิ่นก็สิตาก เข่าเนาะ อ่าเหยียบเข่าโอ้มานอดตัวนี้ สบายดีปะครับ โอ้เก่งเนาะ อ่าเหยียบขยี้เข่าไม่ตกออกจากก้านมันพี่น้องเลย เออเก่งแท้ลูกเจ้า เออเข่าก็มีติเม็ดงามตรงๆ เออนี่เนาะอันหนึ่งพี่น้องก็ยังรู้จักกันนี่เนาะ เออ ไปพี่น้องเลย อืม อ่ะตามบ้านตามซองก็สิมีหลังคาเรือนประมาณนี้ อืม แม่นเรือนผู้ใดเด้เนาะมีคนอยู่อยู่บ่หลังนี่พี่น้องเอ้ย อืม ขออนุญาตพี่น้องเนาะเรือนคนเรือนแบกเกือบจะซ้ำกัน โอ้ให้ได้ฮอดเซ่เลย อ่า ฮอดแล้วแม่น้ำเซกับบ่ใกล้บันไดพี่น้องเอ้ย ย่างมากก็ประมาณสามหรือสี่นาที ฮอด
ในของชาวบ้าน
อืม
เบิดบ้านอาบอยู่นี่
สุดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสุดอยู่เซนี่บ้านก็ได้ อ่า สุดอยู่เซเนาะ อืม อืมบ่ว่ากิน
ไว้ไว้
บ่ว่ากินอยู่นี่
นี่แหละจังว่าแม่นดีบ่ว่าซั่นนะ
ฮะ เออสบายดีน้องวัว
น้องเพิ่นว่าแม่นอยู่นี่ดี
สบายดี
เออ
สบายดีเด้
สบายดี
อโดยโดยสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี สบายดีพี่น้องสบายดี
โดย
อาจารย์
สบาย
โดย
ทางว่าบุญเพิ่นทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ
สิใช้น้ำกินน่ะ
้
นี่แหละไปลงไปเบิ่งเนาะ
เอ
ไปเบิ่งนำกัน
อ
อ๋อมันแม่นบ่บ่จานน้ำกิน
นั่นแหละจังว่านะเราว่าน้ำกินอยู่
น้ำไหล
อืม
นี่อีหลี
อันนี้เป็นเป็นเซหยังนี่เนาะ
โอ้โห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 โอ้ย ก้นขาดไปแล้ว
โอ้ตาย
เรียบร้อย
มันลื่น
ขนาดไม่หาบอีหยังได้นี่
เออ โอ้
หัวก็ซักลงกิน
เออเอาระวังน้องไซระวัง
ข่อยบ่ดอกข่อย
โอ้ น้องพรน้องจริงพี่น้องเอ้ยเนาะทางไหน
น้องน้องจี้น้อง
น้องจี้บ่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดทางให้มัน
ก่อยลงมา
เออค่อยๆน้องค่อยๆใช้เจ้าบ่ได้กระคุมาบ่ น้องพรบ่ได้ตักกระคุมาบ่ บ่แม็กไปทางใดซะ
น้องเด้อ
เออนอนอยู่เฮือน อืม ฟ้าสั้นจริงลิงเลยนี่
ระวังเด้อน้องไก่
ระวังได้น้องไซเอ้ย โอ้ตั้งคนเก่งเลยเนาะเอาน้ำขึ้นหาบน้ำขึ้นมานี่เนาะ
สบายดีเด้อ
เออ
น้องไก่
ฮึบฮึบ โอ้ก็ก็ โอ้
โอ้หักลิ้นเนาะ
อืม
เจ้ามาตกปลาพ่อ
ใช่
น้องพรกับเฮ็ดมาตักน้ำนี่มีกินกันบ่ เออ เออเออเออพี่น้องเอ้ย
โอ้แสดงว่าน้ำสร้างอยู่หมองนั้น
เวลาน้ำขึ้นหลายๆนะฮอดฝนบ่ฮอดเทิงบ่ฮอดตะลิ่งบ่ ฮอดกันบ่
ยังทันนะนั่นน่ะ
อ่า
กำลังคั่วจอย
แม่
จอเนาะ
อ่า ใช้ไปเบิ่งบ่เพิ่นตักยังบ่ฮอดอยู่บ่
โอ้น้ำออกบ่บ่นี่มันย่อยลงมาจากเทิงขุนเนาะ
อืม
พี่น้องมันเป็นกั้นเป็นกั้นบ่งบอกระดับน้ำเนาะ
โดย
น้ำกัดก้อนหลายปี
อืม
ประมาณนี้เลย
น้ำกินน้ำยังเอาดี
อ่าแม่นเอาอยู่พี่ น้องพรมาตักจักโมงจ้ะ ตอนแรง สามสี่โมงบ่ตอนหนึ่งเข่าเนาะ อ่า อันนี้คือตอนนี้เวลาบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยนะแต่ว่า อ่าให้ทางน้องวัวเพิ่น มา อ่า สาธิตให้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด เนาะน้ำอยู่น้ำกินของน้องเพิ่น
ทางตันนี้นี่ เป็นยังไงบาทนี่
อ่า
โอ้ยากมากผมเป็นเป็นกิโลผมจักเนาะ
กิโลกว่าครับ
กิโลปลายเลยเนาะ
อืม
โอ้ เอาอยู่นี่บ่น้อง
ไหน
ใช้คือคนยางอยู่เทิงเจ้าก็เอาอยู่นี่
อ้าวเจ้าย่างมากผมเทิง
อ๋อ ผมว่าแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมัน
ผู้ซักเครื่องก็มี
อาบอยู่หั่นก็มี
บ่ต้องบ่น้องหัว
แม่นแม่นดีบ่นี่เนาะ น้องช่วยอธิบายแน่เนาะ
อืม
กินอยู่นี่ดีบ่นี่
แม่น
น้ำกินแท้บ่
แท้
โอ้
ผู้ก็เจ้าซักผ้าอยู่เทิงพู้นย่างไป
เนี่ย <laughs> น้องเพิ่นยังผู้นั้นยังอาบน้ำอยู่เห็นพี่น้องเอ้ย
ย่าง พู้แล้วสิซูมให้เบิ่งพี่น้องพู้
อืม
นี่
พู้นน่ะฮะ
ทางนั้นยังอาบน้ำซักผ้าซักแพร
เอ่อผู้ซักเสื้ออยู่
ทางนี้ตวงกิน
บ่ว่าน้อง
ซักเสื้อผ้า
แม่น อืม บ่ได้มีแบบน้ำสร้างน้ำหยังเพิ่นขุดไว้บ่
บ่มี
อันแรกๆก็คิดว่าอัน
อืม
เป็นน้ำ
ฮะ
อันนี้
โอ้
ยังโดดอยู่ทางนี้บ่สิคือตักกินแล้วพี่น้องเอ้ย
กระโดดตุ้มตุ้มทิ้งลง
เออ
โอ
โอ
อยู่เทิงกัน้นะซักสินซักผ้าซักแพรซ้ำ
้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องเพิ่น
โอ้เพิ่นลงไปเอาอยู่ลุมพุ่น
ลุ่มมันก็คือกัน
ลมคือกัน
<laughs>
มันไหลมา
เออ
แต่ได้
นี่
เศษเปียกบ่แล้ว
ลงไปเลิกแท้ระวังดิ
ลงมายังพิลึกแท้
เออตักอยู่นี่ก็ได้ดอกเนาะ
น้ำแห้งครับ โอ้เราเอาไปว่าทั้งกลางมันให้มันใสนี่
โอ้ อ่า
ไหนเนี่ยดูเย็ดหัว
โอ้นี่แบบนี้
หืม ไหนเนี่ยเย็ด เออ
อืม
ละกันไหนจะดำ
ไปแม่ ไปแม่น้องไซเอาลงไปให้ช่วยน้องเพิ่น
อ่า
มันไม่ใช่
เปียกกันเลย
เปียกหมดแล้วเนาะ บ่ได้มีชุดมาเปลี่ยน
ลงไปยาใส่ให้น้องเพิ่นลงผู้เดียวแหละ
อ่า
นี่ อันนี้คือ ตักเอามากินนี่พี่น้องอันนี้
อ่า
นี่
ตักเอามากิน แบบว่ากันต้องอย่างดีเลยนี่เนาะแบบว่าเวลาน้ำมาแล้วมัน
อืม กินอีหลีบ่น้องบัว
ที่นั่นนี่
ต้มอยู่บ่
บ่
อ่ากินแบบบ่ยากอันนั้นต้มเลยเนาะ
เอา
กันอึ้งกันเบิดเลยสามคนซุมเฮาบาดนี้พี่น้องเนาะบ่อยากเชื่อสายตาเนี่ยอันนี้ก็ลงอยู่ทางนี้
<laughs>
โอ้ย
โอ้
โล
ยังมายังยังอยู่เลยนี่
เสะจ้าขึ้นมาไหมเบิ่งน้องเพิ่นสิตักกินนะลูก
โอ้
โอ้
ย มาก็กินน้ำเหมือนกัน
บ่ได้กิน นี่ล้างถ้วย
ว่าแต่ว่าน้องเพิ่นเอาเอาหมกกระแส
ฮะ
เพราะว่าล้างถ้วยเป็น
มันแห้งๆพุ่น
กินไหน
เพราะว่าคันกินก็คุ้นแล้วเมื่อกี้นี่บ่ได้สิกิน
สมมุติว่าบ้านเทิงพุ่นอาบอยู่เทิงพุ่นอีกได้นี่เนาะ
คุณ
บ่บ่ได้คุ้นนะเมื่อกี้นี่
ใส่
เมื่อกี้นี่ต้องเฮากินนะ
เอาก็ใส่
ตัวที่ว่าเฮาอันว่าเพิ่นเอาเอาลงมาให้ซุมเฮากินอยู่เฮือนเหมือนบ่ก็ใส่เนาะ
แม่นใส่บ่แม่นน้ำนี่น้ำน้ำพุ่นเพิ่นตักนี่น้ำล้างถ้วยบ่จัก
อืม
อืม
แล้วเอามวยไหนบ่
เนาะ น้องเพิ่นว่าน้ำกิน
บ่
กิน
เออกระไปดเอามวยไหนคือกันล่ะแต่เด้อ
ฮะ เออ
นายใส่ยัดเกียร์แล้วนายใส่ยัดดอกมาพอ
อืม อืม
เออ
อืม
ไปยังก็
เพิ่นว่าสิเอาออกนะบ่าวนั่นคอนำเพิ่นเพิ่น อันนี้นะ
อ๋อขอน้ำน้ำเพื่อนเพิ่นเอามาให้ชุมเฮากินน่ะ
แม่
เอ
แม่นแต่ว่าซุมเจ้ากินนี่กินน้ำอันนี้
อ
แม่
โอ้โหย
อื ม ตอนกินอยู่ในเฮือนลาวน่ะเราไปขอน้ำนะบ่าว
เออ
แต่ว่ากินเฉพาะในครัวเรือนของเราน่ะ
อันนี้เมื่อล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็เอาเมื่อเฮ็ดน้
ก็แม่น
เมื่อเฮ็ดอาหารการกินเนาะ
ำล้างข้าวล้างน้ำเนาะล้าง
ก็แม่นความลาวแล้วเนาะว่า
ซ้ำน้ำกินนั่นแหละว่าซั่นซะ
อืม
กินอยู่
ไปบาน
เห็นแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้
กระตุกตัวนี้นะ
นี่แม่นบ่นี่ของไผซะนี่
ของอีกน้องคนหนึงบ่
เอ้า
ของเจ้าบ่ลูกล่ะ
เออ
เจ้าก็เอา มากินคือกันบ่ บ่บ่ครับ โอ้
อืม ผู้ทางนั้นก็ลากเรือลงมาแล้วผู้
ฝั่งนั่นกับ
ลองตกแล้วลูกเด้อ ลองตกได้ปะ เด็กบ่น้องเด็กบ่นี่น้ำนี่
แล้วเราเดือดลองเบิ่งว่าสิลึกบ่ลึก
ยามยามแรงนี่มีบ่มีน้ำบ่ ตกตกฤดูแล้งไงนะ มีคือกันบ่
โอ้ยอยากอาบน้ำ
บ่ได้มีบ่ได้บกจักเทื่อบ่น้ำนี่
มัน ยามยามฝนนี่น่าสิประมาณส่ำนี้
อืม
เวลาฝนบ่ตกแรงน่ะเนาะ
ยามแล้งก็สิน้อยกว่านี้อยู่เนาะแต่ว่า
บัดยามแล้งก็บกลงหลายเติบแล้วครับพี่น้อง
ไปหาเมื่อบัดนี้ลูก
ฮึบ ฮึบอ๋อ
นักได้นี่เนาะ
อืม
ไปเนาะ
ไปซะ
ถ้ามีพี่น้องมาเบิ่งก็แค่พึ่งแล้วพี่น้องหลายปีแต่คนน้องเพิ่นมากินอยู่นี่เนาะ
อืม อืม
อาบอยู่นี่ ซักเสื้อซักผ้าอยู่นี่
ไปเลยเดินเจอเนี่ยอะไรมัน
เนาะ มาทางนี้เห็นหมู่เพิ่น มานำอันนี้พี่น้องเนาะน้องขอน้องคอ
ไป
นี่เด้เอื้อยเพิ่นมาซักผ้าเท่านั้นก็ได้ อ่าแนว
อ่าเพื่อจะปีนขึ้นตะลิ่งเลยเนาะ
ใช่ รับเลยเนาะ
เพื่อจะปีนขึ้นตะฟังอีกไม่ง่ายนี่พอน้องพร
ระวังเด้อระวังล้มเด้อข่อยกินไข่ลงมาป๊าบ
อ่า
เจ็บบัดก้น
อืม
ไปนี่เลย จักเสือบ่
สุดๆเลยพี่น้องเลยเนาะ เปิดบ้านแน่นอนลงมานี่เนาะ เออ เพิ่นก็ใหญ่อยู่ในน้ำเซแห่งนี้เนาะ
เมื่อบัด
คือน้องหัวก็ใหญ่โตนอนน้ำน้ำน้ำแห่งนี้เนาะ
เกิดอยู่นี่กินอยู่นี่เนาะ
อืม เสียงปากเสียงทองชาวบ้านพี่น้องเลย อ่า
ยายกับหลานเพิ่นกำลัง
อ้าว
มาตั้งหน้าหมอยาย
เออ
ตักน้ำไปให้ยังยาย
ตักน้ำนี้
ตักน้ำไปให้กินบ่
เออ
โอ้ไปกินพี่น้องเลย
เจอมีห้ามตก
อ่า
น้องเพิ่นบ่ได้ตัวพี่น้องเว้าอีหลี
อ่า
เนาะ เอาเมื่อใส่เมื่ออาบเมื่อกินเมื่อ ล้างถ้วยล้างบวงอยู่นี่เบิดเลย
อืม
เนาะ ระวังเด้อระวังเด้อ
ฝนก็สิมาระบาดนี่
เออ ก็ เป็นวิถีชีวิตเนาะ
อ่าท่านก็ครัว
ของบ้านเพิ่น แบบเคยสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นมาเนาะ บ่แม่นว่าหาแต่เพิ่งกินตอนนี้แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็กินอยู่นี่เนาะน้องเนาะ
อืม แม่นบืนหมองทางจะเป็นลมกี่นี่ สั้นเป็นสั้นเลยพี่น้องเลย
คนมันจะโค้งเนาะโค้งเป็นนี่เลย เอาแต่เบิ่งแล้วรุ่นน้องๆเพิ่นสิขึ้นได้บ่
เริ่มหอบ เริ่มหอบแล้วพี่น้องเริ่มเศร้าแล้ว
เออ แล้วก็เมื่อยแล้วแล้วก็ฮอดบ่เว้านำข่อย
คืนนี้บ่น้องเนี่ย
แม่น
ระวังเด้อเพิ่นอย่าฮับอยู่ลุ่มแล้วข่อย
โอ้
มันสั้นให้พี่น้องแล้ว
สั้นเลยได้พี่น้องโอ้
สั้นเนาะ
โอ้
เห็นบ่
ฮึบ เกิดว่าเกิดปีแต่ซ้ำห่วย ฮึบ อืมสูงเลยพี่น้องเลย ฟู สูงสูง ขนาดเขายางตัวเปล่ายังหอบเลย ขาหมูเข่าคุณแล้วเราก็ได้พี่น้องเอ้ย หนัก ฮึบ
เด้อเราเดี๋ยวเด้อ
ขอเด้อน้องหัวเด้อ
ระวังได้น้องชัย
อ๋อ ยิ้มแทบออกแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย
หาน้ำมันก็ยังหอบพี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะ แต่ละมื้อต้องแบบที่เนาะน้องเนาะ
อืม
เข้าใจความรู้สึกของน้องเพิ่นอยู่ เพราะว่าจันเมื่อก่อนก็หาบน้ำคือกันนะอยู่บ้าน
อืม
อ่าแต่ว่าน้ำบาดาลน่ะนะเนาะ
โดย ทั้งแกงทั้งแกงทั้งยังทั้งต้มอย่างร่มนี้แม่นบ่ได้นอนนำเนาะ
เมื่อยเมื่อยก็พักก่อนก็ได้เลย เนาะ
หลังจนโกงแล้วเดี๋ยวพี่น้องโกงลงโกงลงล่ะ
ย่างน้ำหลังเพิ่นก็เมื่อยนะ
เออ
กินอยู่นี่บ่เอ้ยกินอยู่นี่ดีเนาะ
อ่า
ตาย แม่นดีพี่น้องเนาะ
เบิดบ้านนี่บ่มีไผเจ้าน้ำเจ้านายนะเนาะ น้ำบาดาลบ่มีเนาะ อืม
มันสิเจาะยากอยู่ดี คืออะไรใช่ย่อยบาดพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาบัวพามา
บางเฮือนมันก็เจาะอยู่บางเฮือนเนาะเนาะ
แดงน้ำ
แต่ว่าก็บ่ได้ใช้พี่น้องจ้อย เอากู้เข่าเด้อฝนตกก็เด้อ
มาแล้วฝนมาแล้ว
กู้เข่ากู้น้ำเด้อเข่าเปียกได้ อ่า
บ้ามันบ่แดงมันบ่
เด้
เนาะ
อ่า
แล้วก็น้องเพิ่นก็บ่ได้เอานักไปไหนพี่น้องเอาสอง
อ่า
อ่าตุกละอันตัวนั้นก็ตุกลุกตุกห้าลิตรเนาะ
อืม
ประมาณ เก้ากิโลเนาะเพิ่นหักอยู่ตอนนี้นะ
โดย
เก้ากิโล
นี่นี่นี่จอตัวนี้
อ่า
เงาเลยพี่น้องบ่ได้มีการตัดต่อเลยสิ
ใช่ ลอง
ต้องใช้อันเปลี่ยนเปลี่ยนบ่หาเปลี่ยนบ่
ลองดู ลองดูใส่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อืมเนาะ
เออ
อ่า
ให้น้องใส่ลองดู
บ่เป็นหยัง
อืม
เออลองเบิ่งเอา
ยาละสอันกี่ว่าสิหับอันเปลี่ยน
อ่า
จัดว่าสิหาเปลี่ยน
ให้น้อง
ไป
อ่า
ใช้เปลี่ยนก็แล้วกัน
อ่านักบ่น้องชาย
นัก
นัก
เราเลยยาก
อ่า บ่ไหว
เตะเราได้
อืม
กิโลได้
เก้าลิตร
เอาลิตร
เก้ากิโล เก้า เราโล
เอามาจันใจอีกต่อ
ไหน
เฮ้ย
ลงมาใช่ไหม
อ่ะ
ไปไปไป
โอ้บ่ไหวแล้ว
ต้นเสียหามช่วยกัน
อ่ะ
มาคอยหามมาคอยช่วยชิเปลี่ยนเด้อ
ฮึบ
โอ้หนักเด้อมัน
เนาะ
หนักว่ะ
เบาได้นี่พี่น้องเอ้ย้
โอ
นี่ เนาะ
เออต้องแอลอ่อนได้บนหาบได้
ต้องแอวอ่อนบ่
แอลบ่ฮอนไม่ขั้นนักฮักได้
เออ ต้องต้องเฮ็ดแบบว่าเขาเจ้าแอร์บออนคะแนนว่าหาบสคูนะมันสิเพื่อนก็เจ้าว่า
อืม
มันสิอันออกเบิดนะ
อ๋อ
อันนี้ใส่กระตุกยางแอวแข็งก็ได้ดอก
เนาะย้อนอดีตความเก่าเลยนะนี่
อืม
อาบน้ำอาบในเมื่อกินเมื่อใส่ เคยผ่านมาเมื่อแล้วพี่น้องว่าสั่นก็ได้
อืม อืม
เคยผ่านเออเอาไปหอดเฮือน เอาไปหอดเฮือนเด้อ
สำนี่สบายสบายว่าจันว่ะ
อืม
สบายสบาย
อืม
มันคือจริงไปที่นี่
เคยชิว่าเด้อตอนทางห้ามตอนแรกนั่นคือสบายสบายไปไปมาไปมานี่ไม่อยาก
อ่า
เออ
เชื่อสายตาเลย
เออ มันหักเนาะ
อ๋อเจ็บว่าเลยพี่น้อง
นั่น
อืม
มาสิ
เดี๋ยวว่าตอนตอนแรกๆเอาใส่บาเลยคือแบบเบาอยู่แล้ว
ไหนเอาไหนจุเลย
เออ
ย่างไปเรื่อยๆแล้วก็เอาละบาท
มันคือน้ำที่เนี่ยคอยหามเลย
เด็กใกล้สิฮอดแล้ว
เอวจะแข็งเลยวะ
อดเอาอดเอา
โอ้ยมีปลาอยู่นี่
เอาเด้อเอาเด้อเอาเลย
อืม
อันนี้เปลี่ยน
มาตรงนี้นะ พอแห้งนะ
เกือบตัวไปแม่มันกล้วยไปได้แม่แม่ไม่อดไปก็ไปที่ไปที่เพื่อนป้า
อืม ฮึบ ฮึบ
เออ
ฮึบ
แม่คนจริงที่มักเรียก
เนาะควรจะได้กินน้ำมันง่ายๆได้
อ่า
หมายถึงว่ามันคือ
มาเลยฮอดเฮือนน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้เนาะ
เนาะ
เอ้าน้องมาดิ เจ็บบัดบ่าพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า ฮึบไปพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดเฮือนฮอดซานน้องเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็
เออ เออ
อ่ามาถ่ายวิถีชีวิตเนาะ ของน้องเพิ่นตักน้ำตักในกินใส่อยู่เฮือนซานเนาะก็แม่นอยู่น้ำเซ ฮึบ อืม ฮึบ
ถึงจะบ่ถึงรักอนามัยแต่ว่า หมู่บ้านนี่ใส่กันเบิดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า ล้างถ้วยล่วงบวง สะสางร่างกายส่งเสื้อ
อืม
กิน
โดย
อยู่นี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอาบ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ
เห็นกับตาเลยเนาะ
เออเห็นกับหูกับตา
อ่า
ทั้งหมูทั้งหมาโหลดลงเมื่อกี้นี่พี่น้อง
ซักผ้าซักแพรอยู่หันเบิดเลย
แต่ว่ามันมันก็ถือเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
โดย
เคยกินมาซะ
แม่น
เอ้าเนาะ
เจ้ากันย่างลงไป
อืมประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ
ผมก็ขอบใจ
เออ
น้องวัวหลาย
โอ้ขนาดเฮาย่างกับโตยังเหือดแตกเหือดแตกเนาะอาจารย์เนาะ
เกลือย่อยเลย
โอ้
เกลือไรใครย่อยเลยไปเดี๋ยวเนาะ
ผู้ทั้งหมู่เพื่อนกับวีพัดวีกันอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะน้องพร
เชื่อว่าพากันเป็นลม
อ่าเป็นพี่น้องกันเนาะ
บ่เมื่อย
มึงเมื่อยใจ
อ่า
ม่วน ม่วนบ่เมื่อย
ตั้งกิน แต่ว่า
อืม
เมื่อยฮะ
เจ้าหาเมื่อกี้นี่เจ้าหนักบ่
ตั้งแต่เจ้าฮู้จักความมานี่เพิ่น
หนัก
อยู่นี่
เนาะ
อืม
เออบ่หนักบ่หนัก
บ่หนัก
เด้อ
แต่หน้าแดงบ่
โก
เออ
เออ
เนาะ
อืม
แบบว่ามันขนาดว่ามันบ่แดดได้นี่เนาะ
มีเนาะ
เลย
อันนั้นมันมันช่วงมันแดดนี่ก็คือแบบบ่ได้เว้าพี่น้องเลย
น้ำประประปามีน้ำ
แม่น
อยากเป็นฮอดลมพู้นแหละ
อ่าบ่น้ำบาดาลบ่มีแต่เขาก็จะเป็น
หน้าเขามันตินสีตลอด
บ่
ต้องใช้ว่าซั่นซะเนาะเอาพักผ่อนซะสบายดี
อื มพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะขอบใจหลายๆเนาะเออสบายดีสบายดี
อืม
เอ้ยเอาถ่ายวิถีชีวิตให้พี่น้องนะครับไปชมมื้อนี้พี่น้องเนาะกะบ่มีหยังหลายเนาะถ่ายวิถีชีวิตของน้องฮัวให้เพิ่นได้รับชมไปเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะความ
ให้เบิ่งนำกันเนาะ
เออติดเลย
ลำบากเนาะ ของน้องเพิ่น
ผัดมือเลยบาด
เลย ไปชาวน้องฮัวโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีขอบมุกขอบใจน้องหลายเนาะที่
ขอบใจอันได้เลย
พาไปบ่อนตักน้ำตักในอยู่ ตะเล่บ่
แม่
เอ่อบ่แม่นทะเลเนาะ
ทะเล ทะเลทะเล
ตะเลตะเลแม่น้ำเซ
ทะเลทะเล ทะเล
ทว่าทะเลเนี่ยอยู่ฝั่งไทยเวียดนามบ่ได้เนาะ ให้บ้านเฮานี่แม่นตะเลเนาะ
ดาว นะเบา
ฮะ
ดาวทะเล
เดอะตะเล
แม่
น้ำ
ดู
น้ำเซเนาะ
น้ำสิดู
เดอะตะเลพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดาวดาวประมาณ
เดา
แดะแดะ
เดา
ดาว
เดา ฮะ
ดาว
เดา
ด้วย
เดา เดอะทะเล
ทะเล
เดอะตะเล
แม่น
ทะเล
เดอะตะเลพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประมาณเดอะทะเลได้ดาว
เออโอเคซะเนาะเดี๋ยวลุ้นกันคลิปหน้าว่าน้องวัวมันจะมีรางวัล
อืม
หยังแหน่ให้น้องเพิ่นเนาะลุ้นกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สบายดีสบายดีสบายดีน้องพรสบายดีน้องไซสบายดีน้อง
อืม
จิงน้องจี้
น้ำจี้
จี สี่จี
อ่า
ห้าจี
น้องซีจีห้าจีเนาะ
แล้วอยู่บ้าน
<laughs>
อยู่วัด
เอาโอเคพี่น้องกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลำลาพี่น้องลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ มาถ่ายทำวิถีชีวิตเนาะ อ่าให้กับพี่น้องนะครับได้ชมการเป็นอยู่ของน้องหัวเพิ่น เป็นสาวไม่ห่างลูกหนึ่งพี่น้องลูกเราก็บ่ได้อยู่นำถือผัว อ่า ลักพาไปเนาะไปเลี้ยงอะไรพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ปาอย่าห่างกันก็เลยอยากมีลูก อ่าไปเลี้ยงนำเนาะ อ่าส่วนทางพุ่นก็เป็น อ่า เอื้อยไผ่เนาะของ น้องพรเพิ่นเนาะที่ตอนนี้กำลังอุกใจ เนาะเสียลูกไปใน ใน อายุหกเดือนค่าท้องพี่น้องเลยเนาะถือแท้งเนาะหรือว่ารู้ลูกพี่น้องเลยเนาะกระจายตนเราอยู่เนาะโอ้ ไปสาวโอเคฝนตกค่ำระบาดในพี่น้องขอบคุณคุณขอบใจหลายสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีพี่น้อง